สวัสดีค่ะ พบกับบิ่มเช่นเคยนะคะกับโชว์รูมเจ๊คำปุ่นยูสคาร์นะคะสำหรับวันนี้รถที่จะพามารีวิวนะคะ ด้านหลังบิ่มเองนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ด้วยกันนะคะ กับคันนี้มาพร้อมกับปี สองพันสิบหก และแรงด้วยเครื่อง สองพัน ถือว่าเป็นรถเก๋งยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับ ซี เอ็กซ์ สาม นะคะงานตามหาของใครวันนี้นะคะ โดนใจแน่นอนนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ เก้าพันสี่ร้อย บาทนะคะผ่อนได้เลยยาวนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะกับที่นี่เลยฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาท ไม่มีค่าบริการและค่าดำเนินการใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ใครที่มองหาอยู่นะคะสำหรับรถเก๋งขนาดใหญ่นะคะ อย่าง ซี เอ็กซ์ สาม วันนี้ห้ามพลาดกันเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านิดนึงนะคะสำหรับคันนี้นะ กระจังหน้าแล้วแบบว่ารอบๆคันของเขาเลยต้องบอกเลยว่าสวยโดดเด่นมากๆเลย ออกแนวสปอร์ตโฉบเฉี่ยวดูหรูหราดูแพงกันเลยทีเดียวนะ คันนี้มาพร้อมกับสีขาวมุกกันอีกด้วยนะคะ กระจังหน้าตกแต่งด้วยโครเมียม และดีไซน์สวยสปอร์ตทันสมัยสุดๆเลยนะคะ กว้างขวางมากนะสำหรับใครที่มองหารถเก๋งขนาดใหญ่คันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทางโชว์รูมเราแนะนำกันเลย ผ่อนไม่ถึงหมื่นนะคะ ผ่อนแปดสี่งวดอยู่เพียงแค่ เก้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ไปดูภายในห้องโดยสารกันนะ เปิดปึ้งเข้ามานะกว้างขวางกันมากนะคะสำหรับภายในห้องโดยสารของเขาออปชั่นที่บอกว่าโดดเด่นโดนใจวัยรุ่นกันเลยนะคะ ระบบไฟฟ้ารอบตัวคันกันเลยนะคะพวงมาลัยของเขานะคะมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction คุณลูกค้าสามารถควบคุมอะไรได้ตรงพวงมาลัยเลย แล้วก็ที่สำคัญเลยพรีเมียมมากๆเลยนะคะสำหรับการตกแต่งของเขานะตกแต่งด้วยโครเมียมเลยนะคะสุดพิเศษเลยนะคะสปอร์ตโฉบเฉี่ยวดูหรูหรานะสำหรับภายในห้องโดยสาร ส่วนที่ด้านท้ายของตัวรถ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยนอกจากความกว้างขวางของเขาแล้วนะคะยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกตรงนี้เลยนะคะ คือเปิดปิดไฟได้นะ อำนวยความสะดวกให้เราสุดๆเลยค่ะ กับดอกเบี้ยสุดพิเศษนะคะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่มีประวัติการผ่อนที่ดีนะคะรับดอกเบี้ยพิเศษตรงนี้ไปเลย แต่คุณลูกค้าท่านไหนที่ไม่เคยมีประวัติการผ่อนก็อย่าเพิ่งน้อยใจไป เพราะเรามีแคมเปญดีๆนะคะ คือผ่อนกันเลยยาวนานนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนแคมเปญตัวนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าไม่ใช่โชว์รูมเกรดพรีเมียมไม่ได้แน่ๆนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะนะคะ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ของเรานะคะผ่อนแค่ เก้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะบิ่มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ